กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีนักษัตร ปีขาล ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านที่เกิดปีขาลนะ ตัวท่านก็มีหินประจำตัวของท่านด้วย หินมงคลก้อนนี้เราเรียกว่ามาราไคต์นะ จะช่วยส่งเสริมให้ตัวท่านเองเนี่ยมีในเรื่องของการติดต่อเจรจาดี มีในเรื่องของวาทศิลป์ดี มีการ communication มีการสื่อสารที่ดี ถ้าได้มีโอกาสครอบครองมาราไคต์ ต่อมาก็จะเป็น ลาบราดอไรต์ ลาบราดอไรต์ก็เป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีขาลด้วยเช่นกัน ลาบราดอไรต์ก็จะช่วยให้ท่านที่เกิดปีขาลมีในเรื่องของความมีสติ ทำอะไรก็จะมีสติ มีในเรื่องของสมาธิ ท่านผู้ชมดูดูสิคะเนี่ย โอ้โห พลังเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย อันเนี้ย ลาบราดอไรต์นะคะ เป็นหินแม่มด พวก นักพยากรณ์นะคะ พ่อมดแม่มดเนี่ย ทุกท่านเลยนะ ต้องมีลาบราดอไรต์เนี่ยไว้ในครอบครองนะคะ นะ แล้วก็หินดี หินเกรดดี เกรดพรีเมียมเหล่านี้ เบยิปซีคลายใจแนะนำท่านนะคะ ให้ไปที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลานะคะ ชื่อร้านสโตนบิริเวอร์นะคะ อยู่นาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด และวันนี้เบยิปซีคลายใจก็ได้นำไพ่ชุด Energy of Asia Tarot Deck ของท่านอาจารย์ถาวรบุญยวรรณมานำเสนอด้วยค่ะ ไพ่ชุดนี้นะคะ มีลวดลายวิจิตรตระการตา มีความสวยงามมาก และมีความขลังมากๆเลยทีเดียวนะคะ นอกจากไพ่ชุด Energy of Asia Tarot Deck แล้วเบยิปซีคลายใจก็ยังมีหินสีมงคลนะฮะ นี่เลย มาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านที่เกิด ปีนักษัตรปีขาลนะ ในหีบใบนี้มีหินสีมงคลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก้อน แต่เบยิปซีคลายใจใช้เพียงแค่ สิบ ก้อนในการพยากรณ์ดวงชะตา เบยิปซีคลายใจฝากเบอร์โทรด้วยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์คือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ ไว้โทรนัดดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแบบตัวต่อตัวแบบ private แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นการดูดวงนะคะ ผ่านช่องทางวิดีโอคอลไลน์แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะ ความแม่นยำเนี่ยชัดเจนเหมือนมานั่งดูดวงกับเบยิปซีคลายใจเลยทีเดียวค่ะนะเอาละคราวนี้ท่านที่เกิด ปีนักษัตรปีขาลทุกท่านทุกคนทั่วโลกนะคะเข้ามาช่องดูดวงกับเบยิปซีคลายใจได้แล้วนะคะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจจะ ไล่คาถาแล้วนะคะเอาล่ะขอให้ทุกท่านเนี่ยตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะคะอืม เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้ใช้ ลาบราดอไรต์แล้วกันเนาะอืมใช้ลาบราดอไรต์นะคะหินแม่มด ในการสื่อนะคะในการสื่อพลังดีๆพลังจักรวาลเข้ามาให้อยู่ในที่โต๊ะนี้นะคะแล้วก็มาสู่ไพ่ชุดนี้นะคะแล้วก็หินสีทุกก้อนเลย เอาละค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพังสการะวันทานังครูบาอาจาริยังอาจาริยะเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เอาละค่ะเดี๋ยวไปยิบซี่คลายใจนะคะขออนุญาตหยิบหินออกมาเนี่ยนะคะทั้งหมดสิบก้อนแทนตัวท่านที่เกิดปีนักษัตรปีขาลนะคะ เวลาเราหยิบหินเนี่ยเราก็จะไม่ มองลงไปในหีบนะคะหยิบได้ก้อนไหนก็คือก้อนนั้นเลยค่ะนะคะโหมีหินสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวต้อง หยิบลงไปลึกๆนะคะเดี๋ยวต้องหยิบลงไปลึกๆค่ะ เห็นไหม โหได้ไพไลด้วย ได้โรสควอตซ์ด้วยค่ะ มาลาไคด้วย โอ้ได้บอสวาน่าอาเกตด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจแนะนำหินเนี่ยให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อน หินก้อนแรกเราเรียกว่า Red Jasper มีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ Red Jasper ต่อมานะคะ อันนี้เราเรียกว่า Lapis Lazuli อันนี้ซิทรีนค่ะ อันนี้ Green Aventurine นะคะหยกอินเดีย อันนี้เป็นทรายเงิน พอดีมีเม้นต์มานะคะถัดจากท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องการให้เบยิปซีคลายใจเนี่ยโชว์หินใกล้ๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยอยากทราบค่ะว่ารูปร่างหน้าตาหินมีรูปร่างลักษณะอย่างไรค่ะนะคะอันนี้เราเรียกว่า Dalmatian Jasper ค่ะสวยงามมาก เป็นหินน่ารักนะคะ Dalmatian Jasper ต่อมาเป็นไพไรต์ค่ะ ไพไรต์นะคะ สวยงามมากเลย เพชรทั้งทองนะคะ ไพไรต์ สวยงามมาก ต่อมา Rose Quartz เนี่ยฮะ Rose Quartz อันนี้มาจากมาดากัสการ์นะคะ ต่อมา malachite ค่ะ โห สวยจริงๆเลย แล้วหินเนี่ยก็มีความเย็นมากเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ บอตสวานาอาเกต เป็นหินโบราณค่ะ มีอายุเนี่ยเป็นล้านปีเลยทีเดียว เกี่ยวข้องกับความร่ำรวยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวท่านที่เกิด ปีนักษัตรปีขาลเนี่ย ตัวท่านเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูง กล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง และเป็นและเป็นผู้ที่นะคะ มีสมาธิสูงด้วย เวลาท่านจะทำอะไรก็ตาม ท่านค่อนข้างมีในเรื่องของการจัดลำดับขั้นตอนเนี่ยอย่างดี มีการเตรียมการ มีการวางแผนเนี่ยอย่างดี แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เนี่ยเหมือนกับ Red Jasper เลย Red Jasper ก็บอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดปีขาล อ้อ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีขาล ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวท่านที่เกิดปีขาลในเดือนสิงหาคมนี้ ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีในเรื่องของสติปัญญาดี คิดสิ่งใดนึกสิ่งใด ได้ดั่งใจนึกคิด คิดแล้วลงมือทำทันที และก็เป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบเนี่ยสูงมาก มีความสุขุมพีรภาพ และเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงกล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะว่าไพ่เนี่ยแนะนำว่าอย่างไรนะคะ ไพ่บอกว่า ในเมื่อดวงของท่านเนี่ยตัวท่านเองในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองนะคะ ก็ต้องหาเวลาเนี่ย ไปเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองนะ ไปวัดไปวาไปทำบุญตามศาสนา และมีโอกาสนั่งสมาธิ ให้หายใจลึกๆ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆนะคะ แล้วก็พยายามเนี่ยมีสติรู้ตื่นเนี่ยอยู่อยู่ตลอดเวลานะคะ เห็นไหม แล้วก็เอาตัวเองเนี่ยทำไมคะ ไปใกล้ชิดผู้ใหญ่ด้วย เพื่อที่จะได้มีในเรื่องของการปรึกษาหารือกันนะคะ ว่าจะดำเนินการดำเนินงานไปอย่างไรให้ไปสู่ทิศทางที่ ราบรื่นปลอดภัยและเจริญรุ่งเรืองค่ะนะ เห็นไหมไพ่อย่างเงี้ยสวยมากเลย นะคะ ต่อมานะ ลาพิสลาซูรีก็พูดถึงในเรื่องของการเงินแล้วค่ะ หินลาพิสลาซูรี ทักมานิดนึงค่ะ ว่าตัวท่านเองนะคะ ให้มีความระมัดระวังเนี่ยในการดูแลระบบบัญชีให้มากๆ เพราะลาพิสลาซูรีเป็นหินเกี่ยวกับในเรื่องของอุดรอยรั่ว ถ้าหากท่านมีโอกาส นะคะ ไปร้านสตอริเวอร์ที่ร้านของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศนะคะ บียิปซีคลายใจก็แนะนำท่านให้ไปเลือกนะคะลาพิสลาซูรีเนี่ยมาสวมใส่นะฮะ การเงินจะได้มีในเรื่องของความมั่งคั่งนะ เพราะว่าลาพิสลาซูรีช่วยในเรื่องของอุดรอยรั่วทางด้านของการเงิน และหินบอกเลยว่าในเดือนสิงหาคมนี้สถานะการเงินของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีขาล การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เงินทองเนี่ยส่วนกระแส นะคะอ่ะไหนดูนะ ว่าไพ่อะแนะนำว่าอะไร ไพ่แนะนำว่าให้เปิดบัญชีเนี่ยหลายๆบัญชี สอง ให้นำเงินเนี่ยไปลงทุนหลายๆอย่าง เช่น นำเงินไปลงทุนซื้อสลากออมสิน นำเงินไปลงทุน ซื้อกองทุนกองทุนต่างๆที่ธนาคารได้จัดเตรียมเอาไว้ หรืออาจจะไป ลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่ตัวท่านมีความสนอกสนใจ แต่คราวนี้ ไม่ว่าเราจะลงทุนสิ่งใดในเรื่องใดๆก็ตามนะ ตัวเราเองต้องมีในเรื่องของผู้ไปมีที่ปรึกษาที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆมาให้คำปรึกษากับเรา อย่างเวลาเราไปติดต่อที่ธนาคารออมสินเพื่อลงทุนซื้อสลากออมสิน เจ้าหน้าที่เขาก็คอยให้คำแนะนำเราเนี่ยอยู่ที่ธนาคารอยู่แล้วนะคะ สมมุติว่าเราซื้อสัก ซื้อกองทุนสักล้านหนึ่งนะคะ ซื้อสลากออมสินเนี่ยสักล้านหนึ่ง ในทุกๆงวดเนี่ยตัวท่านมีโอกาสได้รางวัล และในทุกๆงวดตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รางวัลพิเศษนะฮะ แล้วการเสี่ยงต่อการที่เงินล้านนั้นหายไปเนี่ยไม่มี เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นประกัน แล้วนอกจากนี้หากท่านเนี่ยนำเงินไปลงทุนหนึ่งล้านบาทนะคะ กับ สลากออมสิน แล้วหากว่าเอาเงินเนี่ยไปทิ้งไว้ไม่ถึงสามเดือน ตัวท่านเองก็สามารถนะคะ ถอนเงินนั้นนะกลับออกมาได้ครบเท่าเดิมไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น เพียงอ๋อเสียค่าโทษค่ะเสียจะเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ก็ประมาณร้อยละสองเปอร์เซ็นต์นะคะ เพียงแต่ว่าในในสามเดือนนั้นท่านก็จะไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรจากธนาคาร แต่ว่าท่านจะถูกหักดอกเบี้ยนะคะร้อยละสอง แล้วถ้าเกิดว่าฝากเกินสามเดือนแล้ว แล้วแล้วถอนออกมาก็ไม่ต้องเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ลงทุนในเรื่องของสลากออมสินตามระยะเวลา เช่น สามปี ห้าปีนะคะ ท่านได้กำไรแน่นอน เพราะว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยทางธนาคารออมสินเขามีการจับรางวัล แล้วถ้าท่านซื้อหนึ่งล้านบาทเนี่ยท่านก็มีโอกาสได้รางวัลอยู่แล้วในแต่ละเดือนในแต่ละเดือน นะ เป็นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะได้กำไรอย่างเดียวเลยอะนะคะถ้าครบสามปีห้าปีเป็นการลงทุนค่อนข้างคุ้มค่าและน่าสนใจจริงๆซึ่งท่านที่เกิดปีขาลเนี่ย ควรหาหาหาโอกาสนะคะลงทุนเกี่ยวในด้านนี้นะคะเพราะว่าลาพิสลาซูรีบอกเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยสามารถนำเงินเนี่ยไปลงทุนไปต่อยอดได้นะคะและไพ่เองก็บอกเลยว่าสามารถไปนำไปลงทุนได้หลายๆด้านหลายๆอย่างนะคะอย่าลืมนะคะว่าต้องมีที่ปรึกษามีผู้รู้มีครูรู้มีผู้ที่มีความเข้าอกเข้าใจเกี่ยวกับในด้านของการลงทุนในด้านนั้นจริงๆนะคะต่อมานะซิทรีนซิทรีนนี่สวยมากเลยนะซิทรีนเนี่ยเป็นหินเกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศดังนั้นในเดือนสิงหาคมนี้ท่านที่เกิดปีขาลนะนักษัตรปีขาลตัวท่านเองเนี่ยก็สามารถสร้างชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยให้กับวงตระกูลให้กับพี่น้องวงตระกูลได้แล้วก็พี่น้องวงตระกูลก็สามารถที่จะช่วยส่งเสริมในด้านของชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยให้กับตัวท่านได้ด้วยเช่นกันในขณะเดียวกันตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับเพื่อนหรือได้รู้จักกับเพื่อนใหม่นะแล้วก็ยังมีบุคคลที่อยู่ในวงการชั้นแนวหน้านะเข้ามาทำความรู้จักกับตัวคุณด้วยโอ้โหสุดยอด ดวงดีนะคะดวงอบอุ่นจังเลยอะนะคะท่านที่เกิดปีขาลคราวนี้ไพ่อะเขาก็แนะนำมาว่าท่านที่เกิดปีขาลนะคะในเมื่อทุกๆคนในวงการให้การต้อนรับสนับสนุนตัวคุณดีแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาตัวคุณเองแล้วที่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีดูแลคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีดูแลหา พยายามหาความรู้พยายามหาเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันให้กับบุคคลที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะหรือตัวคุณมีโอกาสดีๆที่ มีในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกับญาติพี่น้องหรือบุคคลที่อยู่อยู่รอบๆตัวคุณถ้ามีโอกาสคุณรีบดำเนินการเลยนะคะเห็นไหมอืมอยู่อยู่ร่วมกันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะนะคะ อ่ะต่อมานะนี่ Green Aventurine Green Aventurine นี่บอกให้ทราบเลยนะคะว่าที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ยดีมากเลยหรือแม้แต่องค์กรหน่วยงานของท่านเนี่ยก็ดีถ้าเป็นบ้านอยู่แล้วก็เป็นไงคะมีความสุขมีชีวิตชีวาอยู่ที่องค์กรตัวท่านเองก็สามารถนำความรู้นำความสามารถนำศักยภาพของท่านเนี่ยนะคะนำออกไปพัฒนาองค์กรของท่านเนี่ยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะดูไพ่นะ ในไพ่เนี่ยก็เตือนมานิดนึงว่าทำอะไรก็อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะ ให้รีบให้ให้ ให้ช้าๆนะคะทำอะไรให้ช้าๆอย่าวู่วามอย่าใจร้อน แล้วก็เวเวลา เวลาอยู่ในองค์กรเนี่ย การพูดคุยการติดต่อเจรจากับท่านใดหรือว่าไปติดต่อ section อื่นหรือไปติดต่อกับหน่วยงานอื่นหรือไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นต้องเข้าใจเขาเข้าใจเราเอาใจเขามาใส่ใจเราห้ามไปบังคับขืนใจนะคะอืมนะเวลาที่เราจะขอความช่วยเหลือจากใครนะคะไม่ต้องไปพยายามนะคะอย่าไปบังคับฝืนใจนะคะก็พยายาม ใช้ในเรื่องของวาทศิลป์แล้วก็ในด้านของการ communication ในเชิงบวกนะคะพูดคุยกันดีๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะตอบพูดคุยกันแบบนุ่มนวลปฏิเสธอย่างนุ่มนวลค่ะนะคะ อืม อ่ะต่อมานะนี่เลย หินก้อนนี้เราเราเรียกว่าทรายเงิน ทรายเงินเนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ย ที่เกิดปีขาลเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านมีโอกาสได้ไปสัมมนาค่ะและมีโอกาสที่มีการอบรมค่ะหรือมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะนะคือในเดือนสิงหาคมนี้ท่านที่เกิดปีขาลมีโอกาสได้ไปอบรมได้ไปเพิ่มพูนความรู้ได้ไปศึกษาเรียนรู้นะคะมีในเรื่องของการพัฒนาตัวเองค่ะนะ ไหนดูซิอ่าไพ่ก็แนะนำมาว่าตัวท่านก็จะต้องมีในเรื่องของการ วิพิจารณา วิเคราะห์ว่าตัวท่านเนี่ยมีความสนอกสนใจด้านไหนเนี่ยจริงจังด้านไหนรักสิ่งใดชอบสิ่งใด ไพ่บอกมาเลยนะคะค้นหาตัวตนของตัวเองให้เจอ นะคะแล้วสำหรับท่านที่ไปทำงานแล้วเลือกงานแล้วหรือเลือกกิจกรรมนั้นแล้วแต่บังเอิญเนี่ยเป็นกิจคือทุกๆกิจกรรมที่โชว์อยู่เป็นกิจกรรมที่ท่านเนี่ยไม่ชอบไม่รักเลยสมมุตินะคะ ในแต่ต้องเลือกในไพ่บอกว่าต้องเลือกหากต้องเลือกและท่านอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะท่านต้อง ทำใจให้รัก นะคะ ในสิ่งนั้น แล้วท่านจึงมีความสุขแล้วท่านจึงสามารถทำกิจกรรมนั้นได้อย่างมีความสุขแล้วผลลัพธ์ออกมาเนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยนะคะจึงสามารถออกมาได้อย่างมีประสิทธิ์มีมีเอ่อประสิทธิผลนะคะเอ่อมีมี มีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพนะคะเห็นไหมเลิศอ่ะต่อมานะคะเรามาดูที่นี่ หินก้อนนี้หินน่ารักสวยงามเขาชื่อ Dalmatian Jasper เขาเป็นหินน่ารักและเป็นหินสวยงามแต่บังเอิญตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอริดังนั้นเนี่ยตัวท่านที่เกิดปีนักษัตรปีขาลในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านอาจจะมี หลายเรื่องราวนะคะที่มาท้าทายท่าน ดังนั้นท่านต้องทำไมคะทำจิตใจให้สงบทำจิตใจให้มีสมาธิทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะและอย่ากลัว นะคะอืมไปดูซิไพ่แนะนำว่าอะไรนะ ไพ่แนะนำนี่ไง นะคะ ไพ่แนะนำว่า ให้ท่านเนี่ยอย่าประมาท อย่าประมาท นะคะ แล้วก็ให้มีในเรื่องของสติอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ จะทำอะไรก็จะต้องมีลำดับขั้นตอนมีการวางแผนล่วงหน้า มีการเทสมีการทดสอบก่อน อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะ นะ เนี่ยภาพน้องผู้หญิงคนนี้เอามือไปอังไฟเห็นไหมคะ ไม่ใช่ว่าบรรยากาศอากาศมันหนาวนะ มัน เหมือนกับการที่ลองทดสอบดูอะค่ะ ว่า ไฟมันร้อนไหม เหมือนกับตัวท่านเนี่ยมีสิ่งที่ท้าทายเนี่ยหลากหลายหลายอย่างเลยในเดือนสิงหาคมนี้มันต้องมีในเรื่องของการลองผิดลองถูกบ้างล่ะค่ะ นะฮะแต่ท่านให้ให้ท่านคิดว่ามันเป็นประสบการณ์นะอย่าไปคิดว่ามันเป็นข้อผิดพลาดแล้วก็นำมาทุบตีตัวเองว่าโอ้โหฉันทำแล้วผิดพลาดอีกแล้วไม่ได้เรื่องอีกแล้วอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะ อย่าไปทุบตีตัวเองค่ะ นะฮะ ถือว่านั่นเป็นประสบการณ์นะฮะ การที่ท่านมีในเรื่องของสติแล้วก็สมาธินะคะที่ดีท่านจึงสามารถ management แล้วก็บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆที่อยู่ข้างหน้าท่านนั้นน่ะได้อย่างสำเร็จค่ะ อย่าลืมนะคะต้องมีสติมีสมาธินะ ไพไรเนี่ยบอกให้ทราบเลยว่าคู่ครองของท่านนะคะในเดือนสิงหาคมนี้คู่ครองของท่านเป็นไงคะมีอารมณ์ดีนะแล้วคู่ครองของท่านเนี่ยมีในเรื่องของความโรแมนติก ท่านมีโอกาสได้ไปรับประทานอาหารร่วมกับคู่ครองของท่านแล้วก็มีในเรื่องของการสร้างความโรแมนติกกับคู่ครองของท่านค่ะนะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะเรียกว่าดีแล้วหากท่านใดนะคะที่มีหุ้นส่วนเข้ามาแจมนะมาร่วมลงทุนธุรกิจกับท่านในเดือนสิงหาคมนี้หินไพไรเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าหุ้นส่วนของท่านเนี่ยมีเงิน นะคะ นี่ คู่ครองดี คู่ครองน่ารัก ตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับความรัก ได้รับการดูแลเอาอกเอาใจใส่จากคู่ครองเนี่ย อย่างไม่ตกหล่นบกพร่องเลยทีเดียวค่ะ นะฮะ ดังนั้นตัวท่านเองก็ต้องทำไมคะ หาเวลานะ พาคู่ครองของท่านไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ไปเที่ยวในสถานที่แปลกๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็เวลาอยู่บ้านด้วยกันก็พยายามแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะคะ โดยใช้คำพูดที่เป็นไปในแนวทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็พยายาม แสดงความรักความโรแมนติกเนี่ย ต่อกันให้มากๆค่ะนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ อันนี้นะคะเราเรียกว่า Rose Quartz Rose Quartz เนี่ยบอกให้ทราบว่าตัวท่านเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงมาก โดยเฉพาะในตลอดเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองนะคะ เอ่อมีโอกาสเนี่ย ได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากบุคคลเนี่ยทุกวงการเลย เพราะตัวท่านเป็นที่มีในเรื่องความมีเสน่ห์มัน ออกมาจากภายในอ่ะ มันเปล่งประกายออกมาจากภายใน ทำให้ตัวท่านเนี่ยมีเสน่ห์ไปไหนมาไหนมีคนรักคนให้การสนับสนุนตัวท่าน นะก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะสำหรับท่านที่เกิด ปีนักษัตรปีขาลนะคะ อืมเห็นไหม ไปไหนมาไหนก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของคนทั้งในชีวิตประจำวัน แล้วก็ทั้งบุคคลที่อยู่ทางโลกออนไลน์เลยทีเดียวนะฮะตัวท่านมีเสน่ห์ค่ะ นะแล้วก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลเนี่ยทุกวงการ นะคะ ดังนั้นนะอย่าลืมนะในเมื่อตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีศักยภาพดีเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ดีแบ่งปันเรื่องราวดีๆไปยังทุกๆคนทั่วโลกค่ะ ต่อมานะโหหินอันนี้สวยจังเลยอ่ะมาราไคมาราไคเนี่ยบอกให้ทราบเลยค่ะว่าตัวท่านเองเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ในเดือนสิงหาคมนี้มีเสน่ห์มีเสน่ห์ไม่พอยังมีในเรื่องของการติดต่อเจรจาการพูดคุยกัน communication เนี่ยกับบุคคลทุกวงการมีความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยอย่างดีนะคะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากคนทุกวงการไม่ว่าจะไปติดต่องานที่ไหนๆจากหรือหรือต่างหน่วยงานหรือในหน่วยงานเดียวกันหรือแบบข้ามไปอีก จังหวัดหรือข้ามประเทศระหว่างประเทศการติดต่อเจรจาของท่านเนี่ยประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ เอาละมาดูนี่เลย นี่ไง ดังนั้นนะคะ ตัวท่านเองก็ต้องมีในเรื่องของ การพัฒนาการเรียนรู้นะคะ จะต้องมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เนี่ยเพิ่มเติมนะคะ หรือตัวท่านอาจจะไปเข้า คอร์สอบรมนะคะ ในในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ตัวท่านเองเนี่ยมีความสนอกสนใจค่ะ เพื่อไปพัฒนาหรือว่าไปเกลาสมองนะคะ หรือไปพัฒนาความรู้ของท่าน หรือไปดูอะไรแปลกๆใหม่ๆ สามารถหาชมได้จากทั้งทางโลกออนไลน์ แล้วก็ทางโลกออฟไลน์นะคะ เห็นไหม เลิศมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูนี่บอสวานาอาเกต บอสวานาอาเกตเนี่ยเป็นหินแห่งความมั่งคั่งความร่ำรวย เป็นหินที่มีอายุเนี่ยยาวนานนะเป็นล้านปีนะคะ หินบอสวานาอาเกตเนี่ยบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดปีขาลนะ เรื่องหน้าที่การงานของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีมาก แล้วก็ได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทุกฝ่ายทุกองค์กร สถานการณ์การงานของท่านส่วนกระแสมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจของท่านเนี่ยส่วนกระแสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไหนดูซิว่าไพ่เนี่ยเขาแนะนำว่าอะไร ไพ่ Energy of Asia Tarot Deck ของท่านอาจารย์ถาวรบุญยวรรณเนี่ยเขาเขาบอกว่าอะไร อือหือ นี่ไง ในเมื่อสถานการณ์การงาน สถานการณ์กิจกรรมกิจการต่างๆของท่านของท่านเนี่ยดำเนินและก็พัฒนาไปในทิศทางที่มีเกณฑ์การเจริญเติบโตในทิศทางที่ดี ดังนั้นท่านก็จะต้องใส่ใจ ใส่ความรัก ใส่ความระเบียบวินัย ใส่ความอดทน ใส่ความเข้าอกเข้าใจลงไปในงานของท่านนะคะ รักเขาเหมือนทนุถนอมคนรัก เหมือนทนุถนอมลูกของตัวท่านเองเลยทีเดียว รับรองว่าธุรกิจหน้าที่การงานของท่านมีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะโหไพ่สวยมากเลย วันนี้เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตานะคะ ของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีขาลนะคะ จบลงแล้วนะ อย่าลืมนะคะท่าน ดวงท่านในเดือนสิงหาเนี่ย จริงๆแล้วดวงท่านดี ส่วนกระแสอุบัติเหตุไม่มี แล้วก็ศัตรูไม่มีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามท่านจะต้องทำไมคะ มีสติ มีสมาธิให้ดี มีโอกาสก็นั่งสมาธินะคะ อย่าวู่วาม อย่าใจร้อนนะคะ เห็นไหม รับรองประสบความสำเร็จนะคะ เบยิปซีคลายใจนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ ลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลก ที่เมตตาเบยิปซีคลายใจ เข้ามารับชมคลิปของเบยิปซีคลายใจทีไรก็ไม่ลืมนะคะ ไม่เคยลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับเบยิปซีคลายใจตลอดเวลาเลยค่ะเบยิปซีคลายใจยังมีคลิปดีๆ แล้วก็มีคลิปที่มีเกร็ดความรู้ในอีกมากมายนะคะ ที่ต้องการมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ก่อนจากกันเบขอให้ทุกๆคนทั่วโลกโชคดีมีความสุข แล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ